เซอร์ไพรส์
พี่เสี่ยวเสี่ยวพี่อาง นี่พวกพี่มา
ฉันกับพี่อังสละโสดพร้อมกันเลยคิดว่านัดสองคู่มาสังสรรค์กันสักหน่อย มาสาธิตให้เขาดูว่าเราหวานกันแค่ไหน
แค่เนี้ยกระจอกทำมาเป็นจูบหน้าผากโชว์ วัดไข้หรือไง
นี่
คู่รักมันต้องแบบนี้ต่างหากแล้ว
ยิ่งกว่านี้เราก็ทำมาแล้วใช่ไหมฮวาฮวา
เฮ้ย อย่ามาเพ้อเจ้อ
เคยทำอะไรกันเหรอ
เปล่าค่ะพี่อย่าไปฟังเขามากเราไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ
ซือฮวาฮวาลืมแล้วเหรอในอ่างอาบน้ำ
นี่
โอ
โอ้
้
อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำ
<laughs> โจจือเฟยนะโจจือเฟยนะเป็นคนแบบนี้เหรอ มามาดื่มกันหน่อย
ไปวาควา
ชนแก้วกันหน่อย มา
ชน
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 แก้ว
แก้ว
แก้ว เจ้าจือเฟยตั้งแต่เรียนมหาลัยก็มีสาวๆมากมายทอดสะพานให้นายแต่นายก็ไม่เคยชายตามองคิดว่านายบำเพ็ญเพียรคิดไม่ถึงว่าชีวิตนี้จะได้เห็นนายผู้เป็นเซียนลงมาสู่โลกมนุษย์กับเขาด้วยฮวาฮวา ขอคารวะ
ฮะ
ต้องขอบคุณเธอที่ช่วยโจจือเฟยผู้ไม่ปรากฏกายเนื้อมาสามภพสามชาติรักษาพรหมจรรย์มาเป็นร้อยปีจนเป็นท่านเซียนโจ
<laughs> พี่เสี่ยวเสี่ยว
พูดอะไรไร้สาระชะมัด
วันนี้มีความสุขจังเสียวๆ ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้เธอนานมาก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 เอาไว้ชิ้นหนึ่ง
อะไรอะ
ลุยแล้วนะ
你是上帝遗落的天使，就是我是的最前的宗旨。故事没剧本，爱是潜台词，牵动举止，不再迷失。你是恶魔最爱的天使，路西法为你肯放弃统治。故事没剧本，观众的矜持，牵动举止，不再迷失。哎，是你让我燃起恋爱勇气，无所顾虑，天生如此治愈，无法控制内心思绪，是我歌词都在犹豫，搭配见你旋律，把这段藏头诗送你，希望会觉得有趣，陪你一起走黑夜到白天。
ฉันไปเข้าห้องน้ำนะ <sighs>